สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ช่องแอดเรนะคะ อ่ะขึ้นตัวเลขให้เลย อ่ะแล้วก็สูตรคุณยายนะคะขึ้นด้านนี้ให้เลยนะคะสูตรคุณยายเนาะก็แคปไว้แล้วก็ เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองกันนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะ อ่ะสูตรแอดนะคะ อ่ะงวดที่ผ่านมาก็น่าเสียดายอยู่เนาะ เสียดายจริงๆนะคะ อ่ะงวดนี้นะคะระวังนะคะ ห้าสี่หกเจ็ดอาจจะว่าเรียงก็ได้นะจ๊ะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ อ่ะสูตรคุณยายก่อนเนาะสูตรคุณยาย นะคะคุณยายให้เด่นสองและห้านะคะห้าก็จะมาชนกับแอดเนาะ นี่คือเด่นสุดๆของแอดนะคะอ่างวดนี้เป็นหวยสัญจรนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ หวยสัญจรของเราเนาะมาที่โคราชนะจ๊ะ อ่ะคุณยายให้เด่นสองและห้านะคะคุณยายให้มาศูนย์หนึ่ง สองห้า เก้าหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งห้าสองสี่นะคะเอ่อสองห้าแอดก็ชอบกับคุณยายอยู่นะคะแอดว่าจะ ให้เป็นแนวทางอยู่เนาะแต่ว่าก็จะมีเลขฝันมาด้วยนะคะใครมาชมคลิปนี้มีเลขฝันด้วยเนาะ ป้าเจ้านอนอยู่นอนกินนอนฝันเนาะ อ่ะแต่ว่า เอ่อสูตรแอดที่แอดจับนะคะก็จะมีเอ่อ ห้า สี่หกนะคะ เอ่อ แล้วก็ สี่ เจ็ดหกนะคะแอดจับสามตัวนะแล้วก็ไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะทั้งหมดทั้งปวงนะตัวเราเองเนาะ อ่ะก็ไปวิเคราะห์ดูนะจ๊ะ อ่ะย้ำสูตรคุณยายศูนย์หนึ่ง สองห้าเก้าหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งห้าสองสี่นะคะอ่าแล้วก็เลขทูบที่แอดไปจุดมาเนาะเลขทูบจุดตอนวันพระนะคะ อันนี้เลขทูบนะคะแอดจุดนะคะก็จะมี อ่าแปดสองเก้านะคะนี่คือเลขทูบนะคะ อ่าเลขทูบเนาะ อ่ะ ลงรวมเลยนะจ๊ะอันนี้เป็นเลขฝันนะคะ อ่าเลขฝันก็ไปวิเคราะห์ดูนะคะ ตัวนี้เป็นเลขฝันของแอดนะจ๊ะ อันนี้ฝันตอนวันพระเหมือนกันนะคะ แต่ก็คือมาตรงตรงกับเลขสูตรของคุณยายนะคะอันนี้ฝันนะ อ่าเพราะว่า ฟาดฝันอย่างนี้ทั้ง แยกแยะได้นะคะ อ่ะ แต่ว่าตามเลขสูตรนะคะอายุแอดเอ่อวันเกิดที่ผ่านมานะคะ อ่าอายุของแอดนะ อ่าอายุ เอ่อวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมานะคะ อายุสี่สิบหกปีเนาะ ฝันว่าตัวเองว่ายน้ำไงว่ายน้ำติ้งนิ่ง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 นะคะแล้วก็เอ่อเพื่อนก็บอกมานะคะตัวเดียวเนาะอันนี้เป็นเลขฝันนะคะ อันนี้เป็นเลขธูปที่จุดตอนแอดไปทำบุญ เอ่อที่เอ่อไม่ขอเอ่ยนะอ่ะสูตรคุณยายก็ขึ้นให้เลยนะคะไม่ย้ำอีกแล้วเนาะอ่ะเด่น ชัดแจ๋วมากแต่ว่าตัวเลขของแอดนะระวังนะถ้ามาอย่างนี้ก็คือระวังเลขเด่นด้วยนะคะแต่ว่าให้สุดๆก็คืออ่าเด่นสำหรับใครที่อยากรู้วิ่งเนาะ อ่ะ เด่นนะคะห้านะคะตัวเดียวเนาะ อ่ะ อ่าสองห้าหรือว่าจะเป็นห้าห้าก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเลขฝันของแอดเนาะ อ่าเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งด้วยนะคะในการรับชมเนาะ อ่าทั้งหมดทั้งปวงขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนาของตัวเรา นะคะอ่างวดที่ผ่านมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงก่อน อ่าตัวนี้ผลออกงวดที่ผ่านมานะคะ อ่าห้าห้า เดี๋ยวนะ ห้าห้าเจ็ดเก้านะคะ เจ็ดเก้าเก้าศูนย์นะคะ ใครที่ยังชอบเก้าอยู่ก็จะมีเลขธูปนะคะที่แอดไปจุดมานะคะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ สามตัวเนาะเผื่อมีใครชอบก็เลยเอามาให้เป็นแนวทางนะคะอันนี้ตัวเลขที่แอดจับมาจากสูตรของแอดนะคะก็เอาไปวิเคราะห์ด้วยนะจ๊ะ แอดว่าอาจจะเรียงนะคะ ก็คืออาจจะเรียงอาจจะเบิ้ลนะสังเกตดูนะคะถ้าเบิ้ลก็ เอ่อ จะว่ายังไงดีล่ะ เนาะ ก็คือตามสูตรนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อเบิ้ลที่คุณยายให้มาก็จะมีหนึ่งหนึ่งนะคะ เบิ้ลเนาะ สูตรคุณยายนะ เผื่อมีใครชอบ อ่ะ เบิ้ลหนึ่งหนึ่งได้นะคะ แต่อย่าเบิ้ลศูนย์ศูนย์เหอะ เนาะ เบิ้ลอ่ะศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง เผื่อมีใครชอบนะคะ ตามกับคุณยายแล้วก็มีห้าห้าด้วยนะคะ อ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะท่านผู้ชม ในการรับชมเนาะ สูตรก็เป็นแค่เพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะจ๊ะ อะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าไม่เบิ้ลก็เรียงนะคะ แต่ว่าแอดคิดว่าน่าจะเรียงนะ แอดแอดแอดไม่คิดว่าเลขจะเบิ้ลนะคะ คิดว่าตัวเลขอาจจะเรียง เพราะว่าสูตรแอดมาเลขเรียงไง สี่ ห้า หก เจ็ด จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ใครที่เข้ามาติดตามนะคะ แอดก็จะมีเลขฝันแล้วก็เลขธูปมีอายุวันเกิดของแอดให้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบเปิ้ลก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง และก็ ห้า ห้า นะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ